สงสัยมันเป็นเซตของไอ้นั่นแหละ เซตของภาค Underworld แน่เลย เฮ้ย มาแล้ว มาสักทีกว่าจะเสด็จมา ดาบ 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 ดาบ
ผมชื่อ StunKung และผมเป็นคนที่เกลือที่สุด ในโลกปกติ ผมเป็นเพียงโปรแกรมเมอร์ธรรมดาคนหนึ่ง แต่เบื้องหลังด้วยความเกลือจากทุกๆเกมที่ผมเล่น ผมต่อสู้กับความเกลือและหาทุกคนที่เหมือนผม ผมตามล่าไอเทมสุด rare จากเกมต่างๆ แต่เพราะเหตุนั้นผมจึงได้รับเกลือใหม่ๆ แต่ผมก็คือคนที่เล่นเกมเกลือๆพวกนั้นได้ ผมคือ StunKung
ソードアートオンラインインテグラルファクターリンクスタート。
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor โอเค เราก็ไม่ได้ทำคลิปแยกมานานแล้ว ปกติมีแต่ไลฟ์ล้วนๆ วันนี้เราจะมาเปิดอวตารกันนะครับผม อวตารแบบนี้มันต้องมีอะบอกเลยว่ามันของมันต้องมีฮะอันนี้ รอ รอช้าไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมันหายไม่ใช่อะไร ชึบชึบชึบพรุ่งนี้ก็ live stream เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ทำคลิปไปขำๆกัน วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่มาโชว์ดาบเฉยๆเอ้ยไม่ใช่โชว์ดาบยังไม่ได้เปิดเลย ตอนแรกว่าจะเปิด skill นั่นแหละ แต่ว่าอยากได้ดาบมากกว่า ตอนนี้ผมก็ตกปลาจนแบบว่าแลกคอเมทัลมาได้เรียบร้อยแล้วนะ คือผมกลัวมันเป็นเปลี่ยนเป็น เก้าสิบเก้า ตัวไง ก็เลยมานั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริง ทำไมปลาไม่กินเหยื่อ ไหนวะ นี่ผมตกอันนี้ นี่แลกอันนี้มาแล้ว เมื่อกี้ตกได้ สี่สิบเอ็ดตัว
これからどうする？
แลกคอเมทัลมาครับ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรฮะ อยากจะบอกแค่นี้แหละ <laughs> โอเคนะครับทุกคน เรามาเปิดกาชากันดีกว่า ของมันต้องมีจริงๆ เอ้ย อันนี้กาชาใหม่เหรอ เพิ่งเห็น ของมันต้องมี อุ้ย อุ้ย skill ใหม่ อุ้ย โอ้โห เกือบวอกแวกเลยนะเนี่ย นี่ผมจะมาเปิดดาบในคลิปนี้แม่งเกือบวอกแวกขึ้นมาทันทีเลย ดาบหมดวันที่ ยี่สิบห้า หมดวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ย อันนี้หมดเกือบสิ้นเดือนอะ แต่ว่ามันการันตีนะอันเนี้ย หนึ่งอันแน่นอนปะ โอเค งั้นเรามานิดหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวอันนั้นไปเปิดใน live stream วันพุธนะครับผม พรุ่งนี้ปิดเซิร์ฟพอดี อืม อันนี้ของมันก็ต้องมี อันนู้นก็ต้องมีอ่ะ มันต้องมีสองอันอ่ะ เลือกนี่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ โอเคนะครับ ไป ไปกันเลย let's go ตอนนี้เหมือนคลิปตอน live stream เลยมานั่งอธิบาย skill ที่ไหนได้ ผมมาเปิดอวตารนะวันนี้ นานยังอะ จงออกมา อย่า แดงว่ะแดงว่ะ แดงว่ะแดงว่ะอะไรวะอะไรวะ กุ้งเกงก่อนเลยครับผม <laughs> อัน skill เมื่อกี้ก็อยากได้ แต่อันนี้ก็อยากได้ โอ้มันอยากได้อยากได้อยากได้ แต่ไม่มีเพชร <laughs> โอ้ใครมี skill แบบโคตรน่าเปิดเลยอะไอไอไอตู้เมื่อกี้ ตู้ดูโอกับคู่เกย์น่ะ แต่ดาบก็ต้องมีบอกว่าวะ ใช่ไหม ของของต้องมี โลภสรุปเราจะได้สักอย่างไหมเนี่ย โอ้โหได้กางเกงซ้ำกันสองอันเลย เยี่ยมไปเลย กางเกงบ้าอะไรเนี่ย เออ ไม่นะ ทำไมกัน ทำไมมันได้ของซ้ำกันสองอันแล้วเนี่ย What the fuck อื้อหือ ทำไมได้แต่กางเกงกางเกงแล้วก็กางเกง ฮึบฮึบ โชว์เด้ขอเป็นดาบอสุนะเลเวียนไลท์อะไรสักอย่างเท่ดีนะดาบเล่มนั้นได้กางเกงแหละกางเกงสี่ตัวเนี่ยเอามาทำซากอะไรเยอะแยะเนี่ย กางเกงเต็มไปหมด ยังอีก ยังอีกยังอีกยังไม่ออกมาอีก อะไรของแม่งนักหนาออกมาซะดี กางเกงก็มามาไม่จบสักสิ้นกางเกงห้าตัวเนี่ย กางเกงเต็มไปหมด เอายังไงครับพี่จะเอาไงกับผมครับมีแต่กางเกงอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นผ้าคลุมหรือไง อะไรวะเนี่ย มันจะเกลือเกินไปนะครับผมอ๋อเราซ้อมเกลือวันนี้ก่อนไง วันนี้วันนี้หวยก็ไม่โดนแดกเหมือนกันก็เกลือเกลือพอกัน เฮ้ยได้ปีกว่ะ ปีกซีนอนมาเมื่อกี้อันเนี้ยอันเมื่อกี้ แต่เราอยากได้ดาบมากกว่านะ เออเฮ้อสงสัยมันเป็นเซตของไอ้นั่นแหละเซตของภาค Underworld แน่เลย เฮ้ยมาแล้วมาสักทีกว่าจะเสด็จมา ดาบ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  เฮ้ยเลเลียนไนท์โอ้โหนี่ดาบที่เราเล็งไว้เลยนะเนี่ย ชัดเจนโคตรโคตรอันนี้ดาบหรือเลเปียวะ อ่าอันนี้เป็นเลเปียเหรอวะนึกว่าดาบอาซึนะภาคใหม่มันไม่ได้ใช้ดาบเหรอวะ นึกว่าเป็นเลเปียเอ้ยนึก เออถูกแล้วนึกว่าเป็นดาบอะนะภาคนั้นอะอ้าวเป็นเลเปียเหรอนี่ โอเคสวย อันนี้อะไรใส่หมวก อันนี้ใส่ปีก โอเคอันนี้เปิดครั้งเดียวจบไปโอ้ยรอดตาย ได้ของที่เราเล็งไว้มาโคตรเด็ด แล้วสวมใส่อันนี้เลยแล้วกันนะ เราเบื่อชุดนี้แล้ว เราเปลี่ยนกัน อืม เราเปลี่ยนเป็นเซตเลเพียนะครับผม เลเพีย ใส่อันไหนมันถึงจะเข้ากับอันนี้ได้ อืม นี่ก็เข้าอยู่นะ อันนี้แล้วกัน ไหนขอไปดูดาบสุดเท่หน่อยสิ โอ้โห ได้ดาบที่เราเลงไว้อะ บอกแล้วเราซื้อหวยโดนแดกไปแล้ว เอ้ย ไม่ใช่เล่มนี้ ดาบมีออร่า ฟุ้งฟริ้ง อืม โคตรเท่ บอกเลย จึมจึมจึม
バイバイ。
ไหนฟันดิ ฟันธรรมดาดิ มอง
えいやよよよそれえいや
ใช่เลย ดาบเล่มนี้ ใช่เลย
バイバイ。せい。
อืม Recollection Skill ปึ้ม ดาบโคตรเข้ากับสีม่วง โอ้โห เข้ากับ Recollection Skill สุด
本気でいくから。
ๆ โอเคครับ ไว้เจอกัน See you again next time โคตรเท่
よそれえいやよよ。
โอ้ย พันห้า damage เคโคตรแรง สิบเอ็ดฮิตโดนตัวเดียว อะไรเนี่ย Friendship buff Friendship Combine buff เอ่อ เมื่อเราใส่ยูกิ record หรือมากกว่าหนึ่งใบ switch damage จะเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ เย็ดแค่ <laughs> switch damage ก็คือเรากดสวิตช์แล้วแรงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สาม เท่านั่นเอง สิบ วิ ทำไมต้องมี สิบ วิด้วยวะ อ๋อ แปลว่าเราไม่ต้องกด ไม่ต้องกดท่านี้โดยสวิตช์กดท่า ท่านี้ด้วย skill อื่น แล้วสวิตช์เราจะแรงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็กดท่าอื่นที่เป็นของสวิตช์ให้มันแรงกว่านั้น บวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูเฉยๆเลย โอ้โห เขียนอย่างนี้ด้านด้าน add <laughs> damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ตรงๆเลย แล้วมันจะเขียนทำไมว่าซูทู enemy วะ ปกติมันก็ใช้ใส่ศัตรูอยู่แล้วเปล่าวะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <laughs> เฮ้ย แรงไปเปล่า Add on damage แรงขึ้นอยู่กับค่าฮิตของเรา เป็น Recollection Skill ด้วย Critical Rate โคตรโกง โหแบบ <laughs> เดี๋ยว อันนี้คู่เลสเบี้ยน อันนี้คู่เกย์สินะ Double Strike อันนี้ชื่อท่าอะไรเนี่ย Legendary Sauce ซักบาวาช่างแม่ง อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็น Slash Water อีกแล้ว มากับ ยู จี โอ ทีไรต้องเป็น Slash Water ทุกทุก skill จริงๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ damage สามฮิตโดนทุกตัว ทำให้ธาตุ dark แรงขึ้น dark damage แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ แล้วก็ Attack บวกยี่สิบ per stack ยี่สิบ วิ ก็คือได้แค่สาม stack ก็ประมาณได้ Attack บวกหกสิบ During ยี่สิบ วิ คืออะไรวะ โบนัส ลด damage ลงเมื่อ skill นี้ active แปลว่า skill นี้ไล่ลำก็ค่อนข้างยาวแน่เลย มันก็เลยรับ damage น้อยลง ประมาณนั้น มีซีนอนด้วยว่ะ เป็นธนูนะครับ Addition Shots หนึ่งพัน damage โดนทุกตัว Holy Light Demon ก็คือ โจมตีธาตุแสงแรงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปด วิ แล้วก็ลดเกราะศัตรู สามสิบ วิ เอ้ยให้ลด ลดเกราะศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ Add on damage ขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของคุณ ฮะ ฮะ โอ้โห additional damage แม่งบวกพลังโจมตีเราไปด้วยเหรอวะเนี่ย ก็คือเป็นโบนัสของ skill นี้นะ ไม่ใช่การโจมตีตัวกระปีนะ รีฟา นี่สรุปคลิปนี้ผมมานั่งอ่าน skill ใช่ไหมเนี่ย อ่าอ่านไปก่อน เราจะมาเปิดอวตารนะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวเพื่อใครอยากรู้ skill เฉยเก้าร้อยเก้าสิบ damage ห้าฮิตโดนทุกตัว เพิ่มเลือด แปดพัน เมื่อเราโดน เมื่อโจมตีโดนด้วยสวิตช์อืม เมื่อใช้สวิตช์โดนนั่นแหละ เพิ่ม เอช พี แปดพัน ตรงๆ แล้วก็บวกฟื้นเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือด เมื่อกำจัด monster ได้ด้วย skill นี้ อือฮึ เป็น reincarnation skill เหมือนกัน โอ้โหยัดเข้โคตรโหด ไม่แต่ skill อาซึนะไม่โหดว่ะ โคตรเด็ดอ่ะอันเนี้ย อือหือ อือหือ โอ้โห โอ้โห อยากได้เลยเนี่ย โอ้โห ถ้าเราเปิด step สาม โอ้โห มันการันตีหลาย skill จังวะ โอ้โห List of Guarantee skill มันเยอะมากเลยอะแต่ว่านี้ แปดเปอร์เซ็นต์ สี่ skill ก็มีโอกาสได้อยู่นะ โอ้มีแต่เพชรอยู่ สองพันแปดร้อย เองอะ โอ้โห แบบวอกแวกสุดๆ ฮะ อัน นี้ อันนี้สี่ skill สี่ดาวการันตี เปิดได้หนึ่งครั้งต่อ player ดูอันนี้ก่อนดิแม่งหมดวันไหนวะ หมดวันที่สิบเอ็ดเดือนเก้าอ่ะ หมดโคตรเร็วเลยอ่ะ มาอาทิตย์เดียวเองอ่ะ โหแม่ง อยากได้ แต่ว่าแล้วดาบอ่ะ